สวัสดีครับ ชาวลัคนาแล้วก็ราศีตุลทุกท่านนะครับ กลับเข้ามาพบกันอีกครั้งนะครับ กับเปิดฟ้าส่องดาว อี พี นี้ก็ยังคงเป็น อี พี พิเศษอยู่นะครับ ก็คือ เป็นคำพยากรณ์รายปีของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อยู่นะ และชาวตุลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้น นะครับ ก็จะเป็นปีที่ งานจะเยอะมากนะครับ แต่ว่าเงินก็จะดีด้วยนะ สาเหตุก็เพราะว่า พระราหูซึ่งเป็นดาวปุตตะ ท่านจะยกย้ายออกจากเรือนมรณะนะครับ แล้วท่านก็จะขยับเข้ามาอยู่ในเรือนปัตตนิแทน ก็มีกำลังฟื้นตัวกลับขึ้นมาเป็นเทวีโชค แล้วก็เล็งลงมายังเรือนลัคนาจุดเกิด จุดนี้แหละครับ ผมถึงได้บอกว่าปี หกสิบห้า ชาวตุลนั้น ภาระหน้าที่การงานค่อนข้างที่จะเยอะจริงอยู่นะครับ โดยเฉพาะใครที่ทำงานอิสระนะ หรือเป็นเจ้าของกิจการเจ้าของธุรกิจพวกนี้นะครับ งานจะมีเข้ามาเพียบเลยทีเดียว จะพบช่องทางจะมีลู่ทางใหม่ๆเข้ามา เช่นจู่ๆก็จะมีคนชวนให้ไปร่วมหุ้นทำธุรกิจ หรือว่าทำอะไรร่วมกันบางสิ่งบางอย่าง หรือใครที่ทำงานในด้านสื่อออนไลน์นะ ไม่ว่าจะเป็น งานค้างานขายงานนักแสดงหรือว่านักผลิตคอนเทนต์ต่างๆนะครับ ปี หกสิบห้า จะเป็นปีที่คุณจะบูมและก็มีชื่อเสียงค่อนข้างที่จะมากเลยทีเดียว จะได้คู่ค้าคู่สัญญาใหม่ๆเข้ามาเพิ่มเติม หรือว่ามีผู้ติดตามมีเพื่อนเยอะขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมานะครับ ส่วนปี หกสิบสี่ นั้นอย่าไปพูดถึงกันเลยครับ พระราหูดาวปุตตะโคจรอยู่ในเรือนมรณะ แถมมีกำลังอ่อนนะครับ เป็นนิด ถือว่าเป็นปีที่ใช้ชีวิตได้อย่างยากลำบากมากเลยทีเดียว หลายคนก็ต้อง อามีการเปลี่ยนแปลงนะในเรื่องของงานเรื่องของที่อยู่ที่พักที่อาศัยแบบกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว หรือว่าจะหยิบจะจับอะไรมันก็มีเหตุให้ต้องสะดุดนะครับ จะค้าจะขายเพื่อหวังผลกำไรกำไร มันก็ไม่เป็นไปตามเป้าที่เคยคาดเคยหวังเอาไว้ รายจ่ายค่อนข้างที่จะเยอะมาก หลายคนถึงกับขนาดเออได้เป็นหนี้เป็นสินเพิ่มเข้ามาอีกต่างหากนะครับ ก็ถือว่าวิถีของการดำเนินชีวิตค่อนข้างที่จะยากลำบากอยู่พอควรนะครับในช่วงปีที่ผ่านมา แต่ว่าด้วยเดชะบุญนะครับ ยังมีดาวพฤหัสที่ท่านมาจากเรือนสหัชชะ เออคอยเข้ามา ค้ำยันชะตาให้เกิดความสำเร็จได้อยู่บ้างนะครับ ก็คือยังคงมีกัลยาณมิตรดีๆนะที่คอยอยู่ข้างๆกายอยู่นะครับ คอยให้คำแนะนำ คอยให้คำปรึกษาอาจจะมีจุกจิกอยู่บ้างนะครับ แต่โดยรวมแล้วก็เออเป็นในด้านบวกซะเยอะนั่นแหละ และผู้หลักผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่นะครับ หรือว่าคนในบ้านเหล่าญาติๆนะ ก็ยังคงผลักดัน ให้ความช่วยเหลือ และก็สนับสนุนเพื่อก่อให้เกิดความสำเร็จได้ดีอยู่นะครับ หรืองานโครงการโปรเจกต์ใดๆก็ตามนะ ที่ชาวตุลทำไว้แบบครึ่งๆกลางๆในช่วงปีที่ผ่านมา ยังไม่มีความสำเร็จดีนะครับ ปี หกสิบห้า นี่แหละครับ จะได้ทำต่อ จะได้สานต่อ ก่อเกิดในเรื่องของความสำเร็จได้ขึ้นมานะครับ และพระเสาร์เจ้าเรือนพันธุนะครับ ก็ยังคงเป็นเกษตราธิบดี แล้วก็เล็งไปยังเรือนการงานอยู่เช่นเดิมนะครับ ก็ต้องบอกว่าปี หกสิบห้า ชาวตุลก็จะยังคงมีความจำเป็นต้องได้ลุยงานหนักอยู่นะครับ แต่ว่าด้วยดาวพระราหูเจ้าเรือนปุตตะก็ได้ยกย้ายออกจากเรือนมรณะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถึงแม้ว่างานภาระหน้าที่ที่จะต้องจัดการดูแลรับผิดชอบนั้น มันจะยังมีเยอะอยู่ก็จริง แต่ว่ามันก็จะได้ในเรื่องของผลประโยชน์ค่าตอบแทนกลับมา ไม่ว่าจะอยู่ในรูปแบบไหนก็ตามค่อนข้างที่จะสูงกว่าปี หกสิบสี่ แน่นอนล่ะครับ คือช่วงปี หกสิบสี่ ที่ผ่านมาเนี่ย ช่วงนั้นมันคล้ายๆกับว่าทำทิ้งทำขว้างอ่ะ เออ เหมือนกับลองผิดลองถูกกันมานะ หลายสิ่งหลายอย่างมันเหมือนกับ ต้องเสี่ยงดวงอ่ะนะครับ หรือว่าเสียแรงโดยเปล่าประโยชน์ พระเสาร์ที่เป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนพันธุนั้นนะครับ ใครที่กำลังมีภารกิจเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเรื่องของ บ้านที่พักที่อยู่ที่อาศัยหรือว่า แม้แต่อสังหาต่างๆรวมไปถึงที่ดินด้วยนะครับ จะก่อเกิดในเรื่องของความสำเร็จเป็นอย่างมากเลยทีเดียว จะซื้อจะขายจะโอนกันก็ในปีนี้แหละครับ จะมีโอกาสได้ดำเนินการนะ ส่วนชาวตุลท่านไหนนะครับ ที่มีงานประจำทำกันอยู่แล้วเออท่านก็จะมีโอกาสได้ทำอาชีพที่สองอาชีพที่สาม เพิ่มเติมเข้ามาไปพร้อมๆกันนะครับ ดังนั้นในปี หกสิบห้า พยายามอย่าทำแค่งานในที่ทำงานหรือว่าบนโต๊ะทำงานนะครับ ดวงดาวท่านส่งเสริมสนับสนุนไปในทางด้านของ งานรองหรือว่าอาชีพเสริมหรือพวกอาชีพอิสระซะมากกว่านะ พอขยับเข้าปี หกสิบห้า ไปแล้ว โดยเฉพาะตั้งแต่ช่วง เมษายนเป็นต้นไปนะครับ นะ ท่านที่มีงานประจำทำอยู่แล้ว ถ้ามีเวลาว่างพยายามลองหาอะไรแบบง่ายๆ มาเริ่มทำดูนะครับ หยิบจับอะไรเล็กๆน้อยๆไปก่อน พอได้เริ่มแล้วเดี๋ยวโอกาสมันจะนำพาให้ไปสู่ความเจริญที่มันมีความยิ่งใหญ่ขึ้นไปเอง นะครับ แต่ว่าจุดที่ยังมีความจำเป็นที่จะต้องเฝ้าระวังโฟกัสอยู่ก็มีเช่นกันนะครับ เพราะว่าพระราหูที่ท่านยกย้ายเข้ามายังเรือนปัตตานีนั้นถึงแม้ว่าท่านจะเป็นเทวีโชคก็จริงอยู่ แต่ท่านก็เป็นพินทุบาทต่อดวงชะตาร่วมด้วยนะครับ ก็อาจจะเกิดความวุ่นวายเกิดขึ้นภายในบ้านภายในครอบครัว หรือแม้ว่าภายในจิตใจของตัวชาวตุลเองนะครับ จุดที่จะสังเกตได้เลยเด่นๆก็คือจุดที่หนึ่งนะ ให้ระมัดระวังความสัมพันธ์กับคนในบ้านนะ โดยเฉพาะเรื่องของรักๆใคร่ๆต้องดูแลให้ดี มีโอกาสสูงมากที่จะมีประเด็นถกเถียงกันในเรื่องของ มือที่สามไม่ฝ่ายคุณก็ฝ่ายเขานะครับ คือผมไม่ได้บอกว่ามันจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนนะครับ แต่ว่าด้วยพระราหูที่ยังคงเล็งชะตาเกิดอยู่นั้น ความสุ่มเสี่ยงในเรื่องของความลุ่มหลงมัวเมาในกามราคะ ความหลงไหลได้ปลื้มไปกับรูปร่างหน้าตาอันจอมปลอม มันก็อาจจะมีบังเกิดขึ้นมาได้ และก็ดูคล้ายๆกับว่า เสน่ห์ของอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย เขาค่อนข้างที่จะยั่วยวนแรงดึงดูดใจคุณมากพอควรเลยทีเดียวนะครับ ประกอบกับดาวพฤหัสน่ะนะ ซึ่งเป็นดาวแห่งศีลธรรมอันดีดาวแห่งคุณธรรม ความถูกต้องท่านก็โคจรเข้าไปอยู่ในเรือนอาลีอีกต่างหาก คือสิ่งที่ผมอยากจะสื่อก็คือบางทีความถูกผิดมันก็รู้อยู่เต็มอกนั่นแหละครับ แต่ว่ามันก็อดใจไม่ได้กันจริงๆนะ พระราหูที่เล็งลงมายัง เรือนชะตาเกิด ซึ่งก็คือเรือนของดาวพระศุกร์ เขาเป็นดาวคู่มิตรใหญ่กันซะด้วยนะครับ คือ เอาเป็นว่าศีลเสมอกันน่ะ ถึงจะได้มาพบมาเจอกัน <laughs> มันจะเป็นไปในลักษณะของแบบนั้นแหละครับ คือต่างฝ่ายก็มีแรงดึงดูดซึ่งกันและกันต่างก็เดินเข้าหากันนะครับ ไม่ใช่เป็นการหลอกล่อต่างฝ่ายต่างหลอกล่อกัน หรือว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมาหลอกล่อกัน คือมันพอปันกันน่ะนะ โอเค ถ้าคุณเป็นคนโสดเนี่ยจะดีนะครับ ถ้าเป็นคนโสดเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมาก เพราะว่าจะเป็นปีที่จะได้เจอเนื้อคู่ของตัวเองนะครับ แล้วก็จะเป็นคนที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงให้ชีวิตคุณนั้น มันมีความมั่นคงร่ำรวยแล้วก็ขยับดีขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมา แต่หากคุณมีพันธะแล้วนะ หรือว่าอีก ฝ่ายหนึ่งน่ะ เขาไม่โสดสนิทอ่ะ หรือยังไงก็ตามแต่ที่มันยังคงมีพันธะอยู่ ให้ระมัดระวังใจตัวเองให้มากๆนะ เดี๋ยวมันจะเกิดความวุ่นวายตามมาในภายหลัง ดาวพฤหัสเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนอรินั้น ถ้าเป็นเรื่องของการงานนะครับ ท่านจะอำนวยอวยพรให้เป็นอย่างดีเลย แต่ถ้าเป็นเรื่องของการผิดศีลธรรมอันดีงาม ท่านจะซ้ำเติมเหมือนกันนะครับ ก็ให้ระมัดระวังความคิดของตัวเองให้ดีเนาะ เหตุผลแต่ละอย่างที่สรรสร้างออกมาเนี่ย มัน อาจจะเป็นเหตุผลที่ค่อนข้างจะเข้าข้างตัวเองอยู่พอสมควรนะ ซึ่งมันเป็นกลลวงทางจิตใจนะ เพื่อที่จะให้ทำผิดแล้วมันเป็นถูก อาจจะเผลอผิดไปได้นะครับ ก็ต้องขออนุญาตเรียนบอกกันตรงๆนะครับ ในฐานะที่เป็นคนกลาง ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียใดๆทั้งสิ้น ก็พูดไปตามดวงดาวที่ท่านกระซิบบอกมาเท่านั้นเอง เพื่อให้ชาวตุลได้หยิบไประมัดระวังนะครับ แต่ข้อนี้ผมก็ไม่ได้หมายความว่าจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนนะครับ ขึ้นอยู่กับช่วงอายุช่วงวัยที่เหมาะสมด้วยในเรื่องของความรักนะ ส่วนจุดที่สองนั้นนะครับ ให้ระมัดระวังความสัมพันธ์กับคนในบ้านหรือว่าญาติผู้ใหญ่ หรือว่า เป็นคุณพ่อคุณแม่หรือว่าเหล่าบุตรหลานบริวารทั้งนั้นนะครับ ค่อนข้างที่จะมีความจุกจิกอยู่พอสมควรก็อาจจะมีเหตุเกิดข้อขัดแย้งข้อพิพาทในเรื่องของ ผลประโยชน์ที่มันไม่ลงตัวกันเกิดขึ้นได้นะครับ โดยเฉพาะ ตั้งแต่เดือนเมษาเป็นต้นไปนะ ต้องระมัดระวังกันนิดนึง เอามาดูจุดที่สามกันนะครับ การจะร่วมหุ้นลงทุนใดๆกับใครก็ตามนะครับ มีความเสี่ยงมากๆในปีนี้ถึงแม้ว่าโอกาสมันจะดีก็ตามแต่ความเสี่ยงมันก็เยอะด้วย ต้องมีหลักฐานมีข้อตกลงกันอย่างชัดเจนนะครับ โดยเฉพาะ การค้าขายลงนามกันทางไกลเนี่ย อย่างเช่น ผู้ที่ทำงานออนไลน์เนี่ยจำเป็นมากๆเลยหลักฐานต้องหนาแน่นต้องชัดเจนเข้าไว้นะ เพราะมันมีโอกาสสูงอยู่พอสมควรในช่วงเริ่มต้นเนี่ยอาจจะร่วมงานกันดีแหละแต่พอทำไปทำไปเอ๊ะมันยังไงแปลกๆ ชอบกลเริ่มไม่เหมือนที่คุยกันไว้มันเหมือน เหมือนกับตัวเองวาดฝันสร้างวิมานไว้ในอากาศมันเป็นอย่างนั้นนะจับต้องไม่ได้มันจะเป็นลักษณะอย่างนั้นแหละ จุดนี้มันก็มีโอกาสเกิดความเสียหายได้อยู่นะครับต้องรักษาผลประโยชน์ของตัวเองให้ดีนะชาวตุลนะอย่ามัวแต่เกรงใจเสียหายพลาดพลั้งขึ้นมาโทษใครไม่ได้นะครับอันนี้บอกเอาไว้ก่อน และเหล่านี้แหละครับก็คือจุดที่อยากจะให้ระมัดระวังเอาไว้ งานเงินดีอยู่แล้วนะครับมีโอกาสดีอยู่แล้วในปีนี้แต่ก็ ให้ระมัดระวังในเรื่องของความโลภนั่นแหละครับจะนำพาให้เสียเนาะ หรือแม้แต่เรื่องของราคะ จะนำพาให้หลงผิดได้อันนี้ก็มีด้วยนะครับถ้าศีลขาดนะครับโอกาสที่จะได้สร้างตัวหรือว่าพลาดไปจากเป้าหมายใหญ่ๆก็มีโอกาสสูงมากเช่นกันนะครับต้องระมัดระวังเอาไว้นิดนึง เอาก็มาดูเพิ่มเติมกันอีกนิดนึงในเรื่องของการเงินเนาะ ดาวการเงินของชาวตุลนั้นก็คือดาวพระอังคารนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นพระราหูจะเลิกเล็งเรือนการเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็จะขยับเข้ามา เป็นคุณหนุนนำนะครับก่อให้เกิดในเรื่องของเงินสะพัดมากขึ้นดีขึ้นกว่าเดิมแทนนะครับก็อย่างที่ได้บอกไปนั่นแหละการเงินในปี หกสิบห้า นั้นค่อนข้างที่จะบูมมากนะครับมันมีโอกาสที่จะได้รับเงินมาแบบง่ายๆนะแค่หยิบแค่จับอะไรนิดอะไรหน่อยไม่คิดว่ามันจะได้แต่มันก็จะก่อเกิดขึ้นมาให้ได้ซะอย่างนั้นคุณลองไปสังเกตดูนะในปี หกสิบห้า นะ หรืองานบางอย่างเนี่ยไม่จำเป็นต้องออกแรงมากซะด้วยซ้ำนะครับเช่นเอาเงินไปร่วมลงทุนกับคู่สัญญาของตัวเองเนี่ยแล้วก็แบ่งกินผลกำไรมาแบบง่ายๆสบายๆนะเพียงแต่ว่าก็ขอให้ดูข้อตกลงดูสัญญาแล้วก็ความน่าเชื่อถือให้ดีๆก็แล้วกันนะครับเพราะถึงแม้ว่าพระราหูท่านจะเข้ามาหนุนนำในเรื่องของการเงินแต่ในขณะเดียวกันท่านก็เป็นพินทุบาทต่อดวงชะตาด้วยจุดนี้ก็ต้องเตือนกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ดังนั้นในมุมของรายจ่ายเนี่ย ก็ต้องบอกว่ามีแน่นอนครับเพราะพระราหูที่เล็งลัคนาอยู่นั่นเองคือมันจะเป็นรายจ่ายที่เอาไปหมุนลงทุนอีกรอบนี่แหละอย่างที่ได้บอกมานั่นแหละครับ หรือจ่ายไปกับการขยับขยายนะครับกับที่พักที่อยู่ที่อาศัยของตัวเองอย่างเช่นไปต่อเติมหรือว่ารีโนเวทในส่วนของที่พักใหม่อะไรประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวก็ต่อนู่นเดี๋ยวก็เติมนี่นะครับด้วยพระราหูที่ ท่านล่อตาล่อใจอยู่ก็เป็นว่า ถ้าใช้จ่ายไปตามใจกันจริงๆนะเอาเป็นว่าเงินตามไม่ทันก็แล้วกันอีกทั้งชาวตุลท่านไหนนะที่มีสปอนเซอร์หรือว่าผู้สนับสนุนที่อยู่เบื้องหลัง รับรองได้เลยครับผู้สนับสนุนของคุณได้ปาดเหงื่อแน่ๆนะในปีหกสิบห้า เอาละเมื่อพระราหูนั้นขยับเข้ามาเป็นเทวีโชคนะครับส่งกำลังสัมพันธ์กับดาวการเงิน แล้วก็ได้เกณฑ์กับดาวพระเสาร์ในขณะที่ดาวพฤหัสนั้นก็ไปเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนอริ ต้องบอกว่าปีหกสิบห้าหากชาวตุลท่านไหนนะ มีหนี้มีสินอยู่แล้วแล้วตั้งใจอยากจะปลดกันจริงๆนะต้องบอกว่า ตั้งใจอยากจะปลดกันจริงๆก็จะเป็นปีที่สามารถจะปลดหนี้ปลดสินได้หรือไม่ก็ลดเปลื้องออกไปได้เยอะมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับในช่วงปีที่ผ่านมาจนถึงปีนี้นะ ขึ้นอยู่กับความตั้งใจกันจริงๆแต่ว่าถ้าคุณไม่ได้ใส่ใจนะไม่รีบชำระไม่ได้ให้ความสำคัญก่อนมัวแต่เอาเงินไปใช้ในจุดอื่นๆก่อนไปใช้ตามใจของตัวเองก่อน ภาระก็จะไม่ลดลงเลยนะครับแล้วก็จะอยู่กับคุณไปอีกนานกว่าอย่างน้อยต้อง สองถึงสาม ปีเลยนะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วนะรายรับ ถึงแม้ว่าจะคาดการได้ยากลำบากอยู่นะครับแต่ก็มันก็มีโอกาสที่ จะมีรายรับเกิดขึ้นจากหลากหลายช่องทางแล้วก็มีแบบเข้ามาง่ายๆด้วยนะครับฉะนั้นในปีหกสิบห้านั้นก็ขอให้ชาวตุลนะครับตั้งใจแล้วก็ขยันเข้าไว้นะครับ แล้วเงินทองจะไหลมาเทมาอย่างกับห่าฝนเองนะครับไม่ต้องห่วงหรอก สุขภาพนะเอาพูดถึงกันนิดนึงนะครับกับเรื่องของสุขภาพ <laughs> คนเราเนี่ยดวงมันกำลังจะดีมันก็มักจะมีมารมาผจญนะครับ สุขภาพในปีหกสิบห้าเองก็เช่นกันก็อาจจะมีอาการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆนะครับเป็นๆหายๆพอรำคาญจิตรำคาญใจกันอยู่บ้างนะครับ ก็ อาจจะไปตรวจแล้วไม่ทราบสาเหตุหรือว่า คุณหมอวินิจฉัยออกมาแล้วจ่ายยามามารับประทานพอยาหมดมันก็กลับเป็นขึ้นมาอีกนะครับไม่ได้หายขาดมันจะเป็นในลักษณะอย่างเงี้ยนะมันเป็นคล้ายๆกับโรคเวรโรคกรรมนั่นแหละครับ ก็ขอให้เร่งทำบุญสร้างกุศลไปพร้อมๆกันกับการรักษาทางกับทางโรคนะครับก็คือ ไปพบคุณหมอไปพบแพทย์นั่นแหละครับรักษาไปตามอาการอย่าให้มันลุกลามอย่าให้มันทรุดลงมากนะครับสำหรับผู้ที่เป็นนะ หนักเบาก็แล้วแต่บุคคลไปนะครับแต่ว่าพอขยับเข้าปีหกสิบหกนะครับจะได้ยาดีจะ พบคุณหมอที่สามารถรักษาให้หายขาดได้นะครับก็ขอให้ใจเย็นๆสำหรับผู้ที่เป็นนะอันนี้ต้อง บอกไว้ล่วงหน้าก่อนไม่ได้บอกว่าทุกๆคนจะเป็นนะครับแต่หากเป็นขึ้นมามันก็มักจะมีอาการแบบนี้แหละมีโรคอย่างนี้แหละก็คือเป็นเป็นหายหายไม่ได้เป็นอะไรมากนะครับตรวจก็ไม่ค่อยจะเจอนะครับมันจะเป็นในลักษณะอย่างนี้ ส่วนความรักนะครับก็ไม่อยากจะพูดอีกนะครับ เพราะบอกไปแล้ว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ จะเป็นปีที่ต้องบอกว่าชาวตุลจะต้อง อ่า ได้พบกับบทพิสูจน์รักแท้นะครับ ต้องอดทนกันให้มากๆนะครับ อย่าเอาแต่ใจ พยายามให้มีเมตตาให้แก่กัน ให้คิดถึงกันในวันที่ เออลำบากเดินฝ่าฟันด้วยกันมานะ พอมั่งมีเกิด ทางเลือกใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะครับ ศีลธรรมขาดสัจจะขาด ก็ดูเหมือนว่าชีวิตมันอาจจะดีชื่นมื่นได้แค่ระยะแรกเท่านั้นแหละครับ พอต่อๆไปเนี่ยมันจะมีแต่ความ จมดิ่งลงเรื่อยๆนะครับ ผมเห็นมาหลายรายเยอะแล้วนะครับ อย่าไปใส่ใจกับมันมากครับ กับภาพลวงตา เซ็กส์ ความรัก ความใคร่ ความพึงพอใจปรารถนาได้ปลื้ม มันอยู่ไม่ได้นานหรอกครับ มันจะอยู่กันสักกี่ปีกันเชียว สามถึงสี่ ปี ห้า ปีก็เคลื่อนออกไปแล้วไม่เหมือนเดิมแล้วครับ ได้ดีแล้วอย่าลืมหลังนะครับ อย่าลืมคนสำคัญก็พอ ก็คงจะฝากทิ้งท้ายกันไว้เท่านี้นะครับ กับชาวตุล ขอบพระคุณไปกับทุกการติดตามรับชมรับฟังนะครับ ทุกยอดไลค์ ยอดวิว ยอด Subscribe การติดตาม แล้วก็ขอกราบขอบพระคุณไปยัง เอฟ ซี และก็แฟนคลับทุกๆท่านนะครับ ที่ช่วยแชร์สนับสนุนด้วยนะ ก็ขอให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นเป็นปีแห่งการลงทุนทำธุรกิจใหม่ๆเนาะ ขอให้มีแสงสว่างเข้ามาในเรื่องของโอกาสนะครับ ในการทำเงินสร้างรายได้ให้มากๆ แต่ก็ขอย้ำว่าการลงทุนขอให้ ค่อยเป็นค่อยไปนะครับ อย่าโลภมาก อย่าหวังในลักษณะ ขายที่เพื่อเอามาซื้อลอตเตอรี่นะครับ <laughs> เออ อย่าทำอย่างนั้น ลักษณะของความสำเร็จเนี่ยมันจะเป็นในรูปแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปจาก จุดละอันพันละน้อยหลายๆจุดนะครับ แล้วมันจะ ก่อเกิดในเรื่องของ ความสำเร็จใหญ่โตขึ้นมาเอง ไม่ใช่การโครงการใหญ่ยักษ์นะ แต่ถ้าจะเอาไปลงทุนหรือว่าไปใช้จ่ายกับความมั่นคงของตัวเองนะครับ เช่น สร้างที่พักที่อยู่ที่อาศัยเชิญเลยครับ อันนี้เห็นด้วยนะครับ เพราะถือว่า เงินทองนั้นมันไม่ได้หายไปไหน มันแค่แปลงไปอยู่ในอีกรูปแบบหนึ่งเท่านั้นเองนะ งานดีเงินดีแต่ว่ารักต้องระมัดระวังจะไปชอบผัวเขาหรือว่าเมียเขานิดหนึ่งนะครับ หรือว่าบางคนก็อาจจะ ผัวเขาเมียเขาไม่ชอบได้ จุดนี้ก็ต้องขอให้ระมัดระวังนะ ก็ขอให้ร่ำร่ำรวยๆกันนะครับนะ เงินทองไหลมาเทมานะ รายรับค่อนข้างที่จะร้อนแรงมากปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คว้าเอาไว้ให้ได้นะครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนาชีวิตมีแต่ ความสุขความเบิกบาน มฤตยูจะย้ายออกจาก การเล็งลัคนาแล้วนะครับนะ มฤตยูนั้นเล็งลัคนาของชาวตุลมาเป็นเวลา หกถึงเจ็ด ปี โอ้ยชีวิตในช่วงที่ผ่านมานะครับ แทบจะเล่นมาเกือบทุกบทบาทของบทละครชีวิตกันเลยทีเดียว ปี หกสิบห้า มฤตยูจะยกย้ายตกเรือนมรณะแล้วนะ ก็ขอให้เป็นปีทอง ปีแห่งการเกิดและเจริญเติบโตในหน้าที่การงานและชีวิตของชาวตุลเอง ขอให้มีความสำเร็จมากมายตามมานะครับในทุกๆด้านเลย สวัสดีครับ